สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Toyota Corona ทะเบียนกไก่จจานแปดสองสามสี่ จังหวัดตากนะครับ รหัสตัวถัง ที ที หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ บ้านเราจะนิยมเรียกว่า Toyota หน้าแหลมนะครับ เนื่องจากด้านหน้านะครับ จะดูแหลมๆแบบนี้ครับ แต่ถ้าเป็นคนรุ่นเก่าสมัยก่อนบางคนอาจจะเรียกหน้าธนูนะครับ มันก็เป็นเรื่องของความแหลมๆที่มันยื่นออกไปแบบนั้นนะครับ ถือว่าเป็นรถที่หรูหรามีระดับรุ่นหนึ่งของในสายตระกูลรถญี่ปุ่นเลยนะครับ Toyota Corona ที ที หนึ่งสี่หนึ่ง หรือรถ Toyota หน้าแหลมคันนี้นะครับ เป็นรถยุค แปดสิบ นะครับ คันนี้เครื่องยนต์เดิมๆ สอง ที นะครับ แต่ว่าเป็นพวงมาลัย power ครับ สีสันยังพอสวยนะครับ ด้านหน้าน่ะสวยครับ เส้นสายคมเลยครับ หลังคาไม่มีผุนะครับ แต่ที่ไม่สวยก็คือด้านหลังนะครับ จอดแล้วโดนแดดเลียบ้างอะไรบ้างนะครับ ด้านหลังตัวนี้ไม่สวยนะครับ คันนี้ภายในได้เดิมๆมากเลยนะครับ คันในคันนี้ภายในสวยเลยครับ แผงประตูเดิม คอนโซลเดิม พวงมาลัยเดิม เบาะเดิม สวยเลยครับ ด้านหลังนะครับ รถเพิ่งติดฟิล์มมาใหม่ด้วยครับ ติดฟิล์มไฮคูลมาเลยนะครับ ภายในนี่สวยสะอาดเลยนะครับ ติดเครื่องให้ดูนะครับ รถเป็นเกียร์ธรรมดา ห้า เกียร์นะครับ แอร์หนาวมากนะครับ ติดแล้วนะครับ เครื่องยนต์เป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับ เบิร์นสักทีนะครับ จะได้นิ่งๆ หน้าตาประมาณนี้นะครับ โลโก้โคโรนาก็คือเป็นมงกุฎแบบนี้นะครับ คันนี้ได้พวงมาลัย power ด้วยนะครับ ภาษีเพิ่งขาดไปเมื่อมิถุนาหกแปดที่ผ่านมานะครับ ต่อหนึ่งปีครับไฟแดงๆที่เห็นคือไฟเบรกมือนะครับ เข็มต่างๆขึ้นครบนะครับ แอร์เย็นมากนะครับ ไปลองขับขี่กันดูนะครับ ช่วงล่างดีเบรกดีเลยครับ ขับสบายครับคันนี้ รถขับได้ปกตินะครับ มีห้าเกียร์นะครับ ขับสบายเลยครับ ช่วงล่างดีเบรกดี แอร์เย็นเลยครับคันนี้ เดินทางไกลได้นะครับถ้าชอบรถเดิมๆคันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ เป็นสารตั้งต้นที่ดีนะครับ เอาไปเก็บเดิม หรือว่าจะไปแต่งซิ่งไปทำอะไรไปใช้ในชีวิตประจำวันได้หมดเลยนะครับ คันนี้เสนอขาย สามหมื่นห้าพัน บาทพอครับ ใกล้ปีใหม่แล้วเอาราคาเท่านี้พอนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาท อ่ะขอปรับเป็น สามหมื่นแปดพัน บาทดีกว่าครับ เดี๋ยวยังไงก็ต้องต่อกันลงมา จะได้มีช่องว่างเหลือให้พอต่อกันหน่อยนะครับ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สำหรับ Toyota Corona ที ที หนึ่งสี่หนึ่ง หน้าแหลมคันนี้เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามช่องบังฟาทั่วไทยในทุกๆแพลตฟอร์มด้วยนะครับ เจอที่ไหนกดติดตามได้เลยนะครับ จะหารถดีๆถูกๆมารีวิวกันให้ชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ